กราบนมัสการค่ะปู่
อ้าวเจริญพรให้ช่องโจพารวยแล้วก็ เอฟ ซี ของโจพารวยสุขูสุคนเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีอีกคือเก่าล่ะอาตมาสิมาลงแนวทางอ่าของหวยรัฐบาลลาวมื้อวันจันทร์เนาะอ่าที่ฮอดนี่นะก็ก็ก่อนอื่นก็สิให้แอดโจเว้าอ่าแนะนำอ่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่ามันเป็นจังใดแน่เดี๋ยวอาตมาก็สิมาให้แนวทางเนาะเอาเอา
ค่ะ
แอดโจเว้าเลยบัดนี้
ค่ะปู่กราบขอบพระคุณค่ะปู่อันนี่ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ งวดที่แล้ว <coughs> อ่า แนวทางลาวพัฒนาก็สำเร็จได้ด้วยดีเนาะค่ะ ก็คือ ปู่ไห่วิ่งรุ่นหนึ่งเนาะค่ะ วิ่งรุ่นหนึ่ง แล้วก็เข้าที่หนึ่งแปด
แม่น
เข้าทั้งตัวจับคู่ด้วย แล้วก็มาหนึ่งแปดบนตรงๆเนาะค่ะ ก็คือลาวออกเจ็ดสามแปดห้าหนึ่งแปด ปรากฏว่าหนึ่งแปดตรงๆเนาะค่ะปู่เนาะนี่หนึ่งห้าหนึ่ง
แม่น แม่นแม่นแม่น
ตัวนี้ ก็สำเร็จได้ด้วยดี เข้าทั้งตัววิ่งตัวลูดเนาะค่ะ แล้วก็ตัวจับคู่ อันนี้ก็แม่นมากๆนะคะ
อือฮึ
เรียบร้อย ผู้ใดที่มีแนวทางผู้ใดที่มีโชคลาภเนาะค่ะ ใครมีโชคมีลาภก็เนาะอย่าลืมกัน อย่าลืมปู่เด้อว่าท่านได้ไปอยู่ <laughs> ค่าเครื่องบินไปกลับก็ได้เนาะปู่เนาะ
ยังบ่ทันได้ไปดอกโยมเนาะเพราะว่าไอ้ค่าใช้จ่ายมันสูงนะก็คือแบบมันมันก็ยังบ่ฮอดเนาะ
จ้ะ
อืม
อันนี้ก็อ่าแนวทางลาวเพื่อนบ้านก่อนที่จะไปรัฐบาลไทยเนาะค่ะปู่เนาะก็มีให้จันทร์พุธศุกร์ก็ได้บันเทิงใจอยู่ดอก
แม่น
<laughs>
แม่นแม่น
ก่อนที่จะไปอันนี้ก็ได้ค่ากับข้าวกับน้ำอยู่ค่ะปะน้ำพริกปลาทูยังมื้อแลงอยู่เนาะค่ะเนาะกัน
เออ แม่น
แล้วก็
อืม
คือบางครั้งนี่ก็ต้องหยุดเพราะว่า อ่าอิหยังก็คือปู่คันหยุดเพราะว่าเลขมัน
มันเลขมันหลุด
อืม
นะก็คือเอ่อญาติโยมก็เคยขอให้เข้าใจเอ่อผู้ผู้ขันนะก็คือว่าแนวทางมันหลุดอ่าพอมันหลุดเนี่ยอาตมาก็จะได้พักนะคือบ่อยากให้ญาติโยมเว้าจากใจจริงนะก็คือแบบว่าบ่อยากให้ญาติโยมเสียเงินอืมก็ให้พักซะก่อนคันแนวทางมันเข้าก็สิกลับมาลงให้ใหม่คือเก่านั่นล่ะอืมเออนั่นล่ะตามนั่นล่ะ
ก็อันนี้ก็ได้เวลากลับมาแล้วเนาะปูเนาะหลังจากสองงวด
แม่น
เข้าที่สุดวินเนาะค่ะเนาะ
แม่น
งวดที่ห้าเข้าที่สุดวินวันที่ห้าแล้วก็วันที่เจ็ดก็เลยเออเลขเข้าแล้วก็ตามสัญญาปูคู่ขันเนาะค่ะ
อืม
มาลงให้ เอฟ ซีแฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดที่ติดตามเนาะค่ะคนที่ติดตามปู่อยู่ก็มาและเด้อบัดนี้
อืม อืม อืม
เข้ามาเบิ่งเด้อบัดนี้ให้กำลังใจกันและกันเนาะค่ะปู่เนาะ
อืม แม่นแม่นแม่น
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ <laughs> ให้กำลังใจทั้งช่องฝากตามทุกรอบ
<chuckles>
<laughs> ผู้ใดรอผู้ใดตามเนาะค่ะใครตามปู่กูกัน
เออ อืม
คอมเมนต์มาเด้อตามทุกรอบค่ะมีคุณแม่ท่านหนึ่งเนาะก่อนที่ลาวจะออกวันศุกร์โทรมาได้คุยนิดนึงก็ยังดีเพิ่นว่าจังหวะที่แอดก็ว่างรับสายผู้ดีค่ะปู่เพิ่นว่าอันขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณอีหยัง
อืม เออ เออ อืมอืม แม่น
<laughs> โจก็ว่าขอบคุณที่ลงคลิปให้เพิ่นนะปู่โอ้ย
<chuckles> อืม
เพิ่นว่าเพิ่น
เออ
อ่าจังใดล่ะเพิ่นเล่น ไลน์ บ่ค่อยเป็นบ่หรือจังใดก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็
อืม เออนั่นล่ะ
แต่ว่าใครจะเข้าไลน์กลุ่มก็ได้เนาะปู่เนาะไป
เออ แม่นแม่น
ไผไผที่เฮ็ดโทรศัพท์เป็นที่ว่าไม่อันนั้นก็ฝึกสมองตัวเองด้วยก็ใครจะเข้าไลน์กลุ่มกับโจพารวยก็ได้
เออ แม่น เว้าหลายยายห่างนะย้าน
จ้ะ
คุณญาติคุณโยม
เพิ่น
ก็บอกว่าเออคอมเมนต์มาก็เออลีลาคือนานให้แท้
<laughs> บ่แม่นบ่
อันนี้แซวเล่นเด้อ
<laughs> บ่แม่นดอกค่ะปู่อ่าอย่างน้อยเราก็ได้สิบนาทีเนาะจักสิบนาทีสิบเอ็ดสิบสองแหน่เดี๋ยวดนๆปู่มาเว้านำเทื่อนึงเนาะค่ะก็อยากเว้านำปู่ดนๆแหน่จังซี้เนาะค่ะเออ
อ่า อ่า นะครับ อ่า อ่า แม่นเลยแต่ก็ผู้ลางคนเนาะก็โอ้ยว่าสิเว้าเนาะอันนี้แซวเล่นๆเด้อบ่มีหยังดอกก็
<laughs>
จากนิดนึงก็คือแบบว่าเว้าให้มันได้ตามสเต็ปของมันก็คือความยาวของวิดีโอนั่นล่ะเอาจากสั้นก็
แม่นค่ะ
เข้ามาสู่กระบวนการเนาะบานนี้เออเอ่อเว้าหลายยายห่างก็จังว่าล่ะกลับมาสู่อ่าหวยรัฐบาลลาวมื้ออื่นเนาะอ่าวันที่สิบสองเอ่อวันที่สิบสองเดือนห้ากับปีหกแปดนั่นล่ะแนวทางก็บ่มีหยังหลายดอกสำหรับผู้ผู้กันนะก็คือแบบว่าอันนี้ก็ไปเบิ่งซะก่อนเนาะเป็นแค่เอ่อแนวทางซื่อๆให้มักบ่มักก็ให้พิจารณาเอาเด้อเพราะว่าบ่มีหยังซับซ้อนหลายดอกคืออ่าเลขที่อาตมาสิให้นี่ก็เดี๋ยวสิให้แอดมินเพิ่นจดให้นะสำหรับหวยรัฐบาลลาวเนาะมื้อวันจันทร์นะอ่าสิวิ่งสิรูดก็ให้อ่าไปที่เลขสามเนาะเดี๋ยวให้แอดมินเพิ่นจดไว้เด้อ
จ้ะ ก็ จ้ะ ค่ะ
สามนั่นล่ะอืมอ่ารูดสามไปก็เดี๋ยวก็อาตมาก็สิให้จับคู่ให้เพราะว่าชุดสามตัววัดดวงเบิ่งซะก่อนว่ามันเป็นจังไดเนี่ยบ่เคยให้วัดดวงเอ่อหลังจากที่เลขมันหลุดมาก็ก็เงียบหายไปนะก็เพิ่งแต่จะมาเข้าวันศุกร์นี่ก็เลยให้วัดดวงเบิ่งซะก่อนจากชุดหนึ่งนะมักกะจัดขัดกะผ่านเด้อตรงนี้เป็นแนวทางซื่อๆเนาะเอาเจ็ดสามศูนย์ไป เจ็ดสามศูนย์เด้อ
ค่ะปู่
ละ อ่าทีนี้ก็สิจับ สองตัวนะให้ประมาณจะ ประมาณจะหาชุดหกชุดเนี่ยละครับ ก็สิมีสามศูนย์เนาะ
เดี๋ยวเด้อค่ะสามตัวคือเจ็ดสามศูนย์บ่ค่ะปู่
เออเออเออ
เจ็ดสาม
จำต้นจำต้น เออก็นั่นแหละ
เจ็ดสามศูนย์เนาะค่ะปู่เนาะ
มีสาม เจ็ดสามศูนย์
จ้ะสามตัวเนาะค่ะ
อ่าทีนี้ก็จะมีจับคู่ให้ก็จะมีสามสองอ่ะ
จับคู่มี
สามศูนย์แล้วก็สามสอง
สามศูนย์ค่ะแล้วก็สามสองค่ะ
อ่าสามสอง สามสองแล้วก็มีสามสี่
สามสี่ค่ะ
สามห้า
สามห้าค่ะ
เอ่อสามเจ็ด
สามเจ็ดค่ะ
แล้วก็สามแปดซับนี่ล่ะ เออกั้นกั้นกั้นไว้ในเด้อเพราะว่าย่านมันออกเบิ้ลสามสามเดียว
แล้วก็ตัวกัน
<laughs> เพราะว่านี่ก็ เออตัวกันก็คือสามสามนั่นแหละกั้นไว้จักนิดนึง
ตัวกันคือสามสามค่ะ
เออมันสิแม่นสามหกอีกอย่างบ่นี่ <laughs> เสียวๆคือกันเลยข้ามไปข้ามมาอยู่
สามหกบ่ สามหกบ่ค่ะปู่
เออเขียนสามหกลงไปแน่ มันมันข้ามนะก็คือสามหาแล้วเอาไปข้ามอย่างสามหก
จ้า
แต่จงไว้สักนิดนึงเดี๋ยว สิวงให้เนาะ
จ้า
บานนี้ก็ วงให้ไปเลยก็คือแบบว่า วงไปที่สามศูนย์เนาะ
เน้นเนาะค่ะตัวเน้นที่สามศูนย์จ้า
สามศูนย์แล้วก็สามสี่
แล้วก็สามสี่ค่ะ
แล้วก็สามห้า
สามห้าค่ะ
เออสำนี่ละ ที่เหลือก็ กันกันไว้ เออ แนวทางก็ ให้กลับตัวไว้น้ำเด้อ
ให้กลับตัวไว้ด้วย
แมนเพราะว่า วิ่งลูดนี่ก็ ก็คือแบบว่า สามบนสามล่างละมือนี้
ค่ะปู่
เอ่อแนวทางเนาะก็คือสามบนสามล่างก็บ่มีหยังซับซ้อนดอกเพราะว่า คือกลับตัวเยอะนี่ก็ไปบนไปล่างกันแล้วกัน
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะปู่เนาะ
เอ่อ แมนแมนแมนคุณโยม ไปได้ทั้งบนและล่างเด้อเลข ก็บ่มีหยัง หลายดอกเพราะว่าชุด อ่าให้จับบินให้ก็จับแล้วก็มีวัดดวงก็เจ็ดสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์
สามตัว
ชุดหนึ่งเนาะ เอ่อสามตัวก็ซ้ำนั่นล่ะก็
โอ้สุเทียคือบ่มี
ก็บ่มีหยังหลายดอก
สุเทียบ่มีสามตัวงวดนี้มีพิเศษเนาะค่ะสามตัวเนาะค่ะปู่
อ่า มีพิเศษเอ่อก็ลองลองจับให้เบิ่งเพราะผู้ลางคนก็ว่า เอ๊ะเลขกูกูกันคือบ่เห็นจับสามตัวให้แน่ก็ลองวัดดวงเบิ่งสักก่อน ว่าสิแม่นบ่ว่าจังใด มักจัดขัดกับผ่านเด้อเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่แนวทางซื่อๆสำหรับสายด่วนก็ทามืออื่นเด้อคุณญาติคุณโยมใจเย็นๆ สายด่วนแล้วก็ ที่ให้เฮ็ดคือเก่าได้เฮ็ดโจบ่ว่าคือเก่านั่นล่ะ
จ้าปู่
เออ นี่ก็ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแค่แนวทางเลยเด้อบ้านนี้ ก็คือจังอาตมาบอกว่า แนวทางคือแนวทางก็คือความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอน สามารถที่จะเข้าหรือว่าที่จะหลุดได้เนาะคุณญาติคุณโยมใส่สติจักนิดนึงเด้อพิจารณาเอา เอ่อมองดูก็คือเป็นเพียงแค่แนวทาง คันหาผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดก็จับเลขตามไปใส่ก็ได้ก็คือให้แนวทางไปหลายๆแนวนะ ลองเบิ่งแต่ผู้ลางคนก็บ่มักหรอกเลขสามมันหายไปสิบสี่สิบห้างวดแล้ว บ่เคยมาจักเทื่อก็อันนั้นก็แล้วแต่คุณญาติคุณโยมเด้อว่า อันนี้ก็คือเป็นเพียงการวิเคราะห์คำนวณเนาะคุณโยม อ้าวจังซั่นก็ แนวทางทั้งหมดทั้งมวลก็ให้ไปเบิดแล้วเนาะ ก็มีที่ อวยพรอ่าสิให้พรนำไอ้คุณญาติคุณโยมที่บริจาคไอ้ เงินมาอ่าเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเพิ่นมีโชคมีลาภก็ยังบ่ทันได้ให้พรบัดนี้ ก็สิให้พรหม้องนี้เลยเนาะ
ค่ะปู่ จ้า
อ่าสำหรับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งช่องโจพารวยนี่ก็ ซอยกันกดแชร์กดไลค์ให้เพิ่นนำแน่เด้อเพราะว่ามันสิเป็นกำลังใจให้กับเพิ่น เพราะว่าสิได้หาคลิปดีๆแนวทางดีๆมาลงทางช่องให้ อย่างปูผู้พันนี่ก็ รัฐบาลไทย แนวทางของรัฐบาลไทยกำลังเข้าดีเด้อคุณญาติคุณโยมอย่าถิ่มเด็ดขาดเลยติดตามไปเรื่อยๆงวดนี้อาจจะมีเฮอีกเด้อว่า จะให้ ติดตามไปเรื่อยๆนะก็คือแบบว่า อาจจะรัฐบาลไทยอาจจะเข้าเป็นงวดที่สามนะก็คือแบบว่า จะให้ติดตามตะกอนกันนะเออ จังสั้นก็ สิให้พรไปเด้อพากันรับพรเด้อคุณญาติคุณโยมที่เข้ามาเบิ่งก็ ตั้งใจรับพรที่ปู่พันสิให้เด้อ เอารับพรนะ
ค่ะ
อ่า
รับพรค่ะ
สัพพีติโยวิวานชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติ อายุวันโนสุขังพลังเจริญพรนะคุณญาติคุณโยมเอ่อขอให้มีแต่โชคแต่ลาภเด้อเมื่อวันจันทร์นี้ แล้วก็ครั้งต่อๆไปก็แคล้วคลาดจะเดินทางไปก็แคล้วคลาดจากพยันตรายใดๆทั้งปวงเอ่อการเจ็บไข้ได้ป่วยจะยาบกำกายเนาะเสียงโชคเสียงลาภก็ขอให้ได้เงินมือ
สาธุค่ะปู่ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
เอออ่า
กราบนมัสการค่ะ
อ่า เจริญพร
จ้ะ
อ่าเจริญพร
จ้ะกราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ เลขปู่เข้าปู่ก็อยากให้แนวทางเนาะค่ะอยากให้ญาติโยมมีโชคมีลาภมีหมานทุกท่านทุกคนเลยเนาะค่ะ แล้วก็ เลขเข้าวันที่ห้าเนาะค่ะเลขวันที่ห้านี่ก็ เข้าที่ ชุดวินของปู่เนาะค่ะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะค่ะ แล้วก็วันที่เจ็ดเดือนห้าก็เข้าอยู่ชุดวินเนาะค่ะก็คือศูนย์แปดเนาะค่ะ ศูนย์แปดล่างเนาะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่รู้เนาะค่ะว่า อ่าหยุดไปเนาะค่ะ เข้าสิบงวดติดหลังจากเข้าสิบงวดติดแล้วลาวพัฒนา ก็งวดที่สิบเอ็ดถือว่าหลุดไปแล้วก็งวดที่สิบสองนะ งวดที่สิบสอง ก็ งวดที่สิบสองนี่แอดบ่แน่ใจว่าจังไดแต่ว่างวดที่สิบสาม สิบสี่เนาะค่ะสิบสาม สิบสี่ แม่นบ่ เจ็ด อืม งวดที่สิบสาม สิบสามนี่เข้าอยู่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะแล้วก็งวดที่สิบสี่ก็ศูนย์แปดแปดศูนย์เนาะตัวนี้ งวดที่สิบห้าก็สำเร็จเรียบร้อย อันนี้คืองวดที่สิบห้า เนาะค่ะ ก็เข้าที่หนึ่งแปด วิ่งลูดหนึ่งเนาะค่ะมาที่บน ต่อไปก็จะเป็นงวดที่สิบหกเนาะค่ะอันนี้คืองวดที่สิบหกเลย นี่ค่ะ แอดลืมเขียนเนาะค่ะ งวดที่สิบหก เป็นแนวทางเนาะค่ะ แนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนา เสียงจริงจาก ปูเนาะค่ะพูดจริงเสียงจริงจากปูมาให้แนวทางเนาะค่ะ สิบสองพฤษภาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาวิ่งรูดสามเนาะค่ะสามตัวมีเจ็ดสามศูนย์ สามศูนย์ศูนย์สามอย่าลืมกลับนั่นแม่เนาะสามสอง สามสี่สามห้าสาม เจ็ดสามแปด แล้วก็กันสามสามสามหกน้ำแนวสั่น แต่ว่าช่วงอ่าป้อง เขาเรียกป้องนี่ก็ เพิ่นว่าให้เอาไว้น้ำน้ำแน่ด้วยค่ะ บางครั้ง อาจจะรอดป้องก็ได้เนาะเท่าที่เป็นมาไหม ปูเน้นมาที่สามแล้วค่ะวันนี้ กันเนาะค่ะตัวกันสามสามก็สามหก สังเกตเบื้องตัวที่ปูเน้นคือสามศูนย์ สามสี่สามห้าเนาะค่ะ เอา อันนี้ก็ ฝาก เอฟ ซี แฟนช่อง สำหรับผู้ที่รอเนาะค่ะผู้ที่รอแนวทางเพื่อนบ้านข้ามโค้งไปเล่า มื้ออื่นวันจันทร์วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์เนาะค่ะ วันอาทิตย์ที่ เท่าไหร่มื้อนี้สิบเอ็ดบ่วันที่สิบเอ็ด พฤษภาคมสองห้าหกแปดแป๊บเดียวเร็วเนาะค่ะคือเร็วคักเร็วแน่เนี่ยแป๊บเดียวก็ อ่าไอ้นั่นแล้วเนาะ เดือนพฤษภาแล้ว กลางเดือนแล้วเนาะค่ะ เร็วมากๆ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะค่ะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณด้วยเด้อ เอฟ ซี เด้อใช้สติปัญญาเนาะค่ะ ใครมีโชคมีลาภก็อย่าลืมปู่นำแน่เนาะค่ะ ปู่ก็อยากไปจาริกแสวงบุญที่ประเทศอินเดีย เนาะก็มีค่าใช้จ่าย ผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมทานนำปู่ก็ ตามนี้ได้เนาะค่ะนี่ค่ะ เนาะ ถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่นะคะ ขอกราบขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อให้มีโชคมีลาภมีหมันมีเฮงมีปังมีรวยไปรัฐบาลไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทย สนับสนุนของไทยเฮา ไปเพื่อนบ้านลาวพัฒนาก็ขอให้ข้ามโค้งได้ ให้เฮงให้ปัง ทุกงวดทุกรอบเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็ด้วยความปรารถนาดีจากปู่ขุขันธ์เนาะ มาบอกมาเว้าให้ฟังเนาะพูดจริงเสียงจริง ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อไผกดให้ถึกรางวัลที่หนึ่งมีโชคมีลาภเนาะค่ะถึกรางวัลใหญ่ๆถูกทุกๆรางวัลไปค่ะไปเล่าวก็ก็ขอให้เข้าให้ถึกสามตัวแตกเนาะ ทั้งสามตัวสองตัว สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ